3 วันต่อมา ณ กู่หลางหยู
ผู้ชนะคือหลี่หลิงแห่งตระกูลต้าหลี่
มู่หนิงเซี่ย เธอมาที่นี่หรอ ทำไมตระกูลที่มีชื่อเสียงเชิญตระกูลเล็กๆมาทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้
หืม ฉันได้ยินว่าส่วนหนึ่งของสายแร่แก้วผลึกอยู่ในอาณาเขตของพวกเขา ไม่งั้นตระกูลเล็กๆอย่างนั้นจะมีสิทธิ์มาที่นี่ได้ยังไง
หุบเขาฟานเซีย ถึงตาคุณแล้ว
หนิงเซี่ย ฉันประหลาดใจที่ได้พบเธอที่นี่ หลี่หลิงแห่งตระกูลต้าหลี่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ฉันแนะนำว่าเธอควรยอมแพ้ ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุด ฉันแค่ให้คำแนะนำ ถ้าเธอทำให้ตระกูลที่มีชื่อเสียงตระกูลอื่นขายหน้า เธอจะลำบากในวันข้างหน้า
นี่ หุบปาก แล้วเจอกันในการประลอง
ฉันจะไปคนแรก
ไม่ อย่าทำอย่างนั้น เธอคือผู้นำของภูเขาฟานเซีย มันไม่เหมาะสมสำหรับเธอที่จะเข้าร่วมในการประลอง ถ้าเธอเข้าร่วมในการประลอง มันจะบ่งชี้ว่าหุบเขาฟานเซียของเราด้อยกว่าพวกเขา
เกิดอะไรขึ้น ไม่มีคนลงมาประลองงั้นเหรอ
ฉันจะสู้กับเขาเอง
เธอคือคนของภูเขาฟานเซียเหรอ
ตั้งแต่นี้ไป ฉันคือคนของภูเขาฟานเซี่ย
หืม อย่าตำหนิฉันแล้วกันที่หยาบคาย คลื่นคลุมคลั่งพุ่งทะยาน
เสียงรบกวน
รูปแบบดาววารี
ดอกไม้กินคน หยุดนะ เสาหิน กำแพงป้องกัน ช่างหน้าด้าน
มู่หนิงเซี่ย เธอกำลังแหกกฎเหรอ
ใครแหกกฎก่อนกันแน่
อย่าพูดอ้อมค้อม ส่งชิ้นส่วนของธนูแก้วผลึกหิมะมา ไม่งั้นเธอจะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้
ฉันยินดีช่วยนายเอาธนูแก้วผลึกหิมะมา
ศูนย์รวมนักล่าเยาวชน
เฟลมเบลน้อยเป็นยังไงบ้าง
เธอกินเมล็ดพันธุ์วิญญาณไป2เมล็ด ฉันไม่รู้ว่าเธอจะตื่นเมื่อไหร่ เฟรมเบลน้อย
ถ้าไม่เกิดเรื่องที่คาดไม่ถึง เฟลมเบลน้อยน่าจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ระดับของเธอน่าจะแกร่งเท่ากับแม่ของเธอ
ช่างแข็งแกร่ง ทันเวลาพอดี เธอสามารถฝึกซ้อมที่การประลองยุทธของตระกูลที่มีชื่อเสียงได้ หนิงเซี่ย มันดูเหมือนตระกูลที่มีชื่อเสียงไม่กี่ตระกูลรวมหัวกันสู้กับเธอ พวกเขาหน้าด้านจริงๆ ฉันจะแสดงพลังของฉันให้พวกนายได้ประจักษ์
โม่ฟาน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ